สวัสดีครับท่านผู้ชม การโจมตีด้วยวิธีการแทรกซึมของฝ่ายรัสเซียต่อเมืองโปคอฟทำให้ทหารยูเครนบางหน่วยติดอยู่ในเมือง และกำลังถูกล้อมตัดขาด ฝ่ายยูเครนไม่ยอมทิ้งทหารไว้ในสนามรบครับ พวกเขาตีฝ่าเข้าไปช่วยทหารที่ถูกโอบล้อม และปักธงชาติกลางเมืองได้สำเร็จ อีกทั้งมีการถล่มกองบัญชาการกองพันโดรนของรัสเซียครับท่านผู้ชม การตีฝ่าแนวหน้าของรัสเซียเข้าไปใจกลางเมืองโปคอฟนั้นดำเนินการโดยกองร้อยสเกเลีย จากกรมทหารจู่โจมที่ 425 สังกัดกองพันจู่โจมที่ 1 ร่วมกับกองร้อยจากกองพลจู่โจมทางอากาศที่ 82 และหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 3 หน่วย เพื่อช่วยเหลือทหารยูเครนจากกองพลเยเกอร์ที่ 68 และกองพลยานยนต์ที่ 155 ที่ถูกโอบล้อมอยู่ในเมือง ทหารยูเครนหลายพันคนยังคงสู้รบอยู่ทั้งในและทางตอนใต้ของเมืองโปคอฟ แต่พวกเขาเกือบจะถูกตัดขาดโดยกองกำลังรัสเซียที่มีจำนวนมากกว่าพวกเขาถึง 5 ต่อ 1 กองกำลังติดอาวุธของรัสเซียได้เพิ่มความพยายามในการปิดล้อมพื้นที่รวมตัวของโปคอฟ มิโนฮาดการแหวกแนวรับของรัสเซียเข้าไปใจกลางเมืองนั้น พวกเขาได้ใช้ยานเกราะวิ่งฝ่าเข้าไปในช่วงเช้ามืด ท่ามกลางการโจมตีด้วยโดรนทำให้ยานเกราะได้รับความเสียหาย มีทหารบาดเจ็บหนึ่งนาย แต่ทหารนายนั้นปฏิเสธที่จะถูกส่งตัวกลับ พวกเขาทำการพยาบาลเบื้องต้นจากแพทย์สนาม และทำการสู้รบต่อไป พวกเขาตีฝ่าเข้าไปจนถึงตึกอาคารศาลากลางเมืองโปคอฟ หน่วยได้เคลียร์ขับไล่ทหารรัสเซียออกไป โดยฝ่ายรัสเซียได้ใช้ตึกดังกล่าว เป็นกองบัญชาการ หน่วยรบพิเศษสามารถปักธงชาติเหนืออาคารดังกล่าวได้สำเร็จ อาคารสภาเทศบาลโปคอฟตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมือง ลึกเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่าโซนสีเทา ขณะเดียวกัน เสนาธิการทหารบกของยูเครนรายงานครับว่ากำลังรัสเซียยังคงสูญเสียกำลังพลในการสู้รบเพื่อแย่งชิงเมืองกองกำลังป้องกันยูเครนได้รับการเสริมกำลังและการป้องกันพื้นที่โปคอฟ มิโนฮาดยังคงดำเนินการต่อไป ในโปคอฟกองกำลังป้องกันประเทศของยูเครนกำลังปฏิบัติการโจมตีและตรวจค้น การเสริมกำลังมีมาจากหน่วยจู่โจมของกองพันจู่โจมแยกที่ 425 หน่วยปฏิบัติการ SBS หน่วยปฏิบัติการพิเศษผสม หน่วยบังคับใช้กฎหมายทหารของกองทัพยูเครน หน่วยพิทักษ์ชาติยูเครน และหน่วยข่าวกรองหลักของกระทรวงกลาโหมยูเครน การแทรกซึมเข้าสู่เมืองโปคอฟและมีโนหาดของฝ่ายรัสเซีย รัสเซียได้ใช้หน่วยจู่โจมทางอากาศที่เรียกว่ากองพันรูบิคอน ดังนั้นหน่วยข่าวกรองหลักของยูเครนหรือ HUR จึงกำลังพยายามโจมตีกองบัญชาการแนวหน้าของกองพันดังกล่าว ที่ตั้งอยู่ในเมืองแอฟดีอิฟกาที่ถูกยึดครอง โดยกองบัญชาการดังกล่าว ตั้งอยู่ห่างออกไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองโปคอฟราว 40 กิโลเมตร หน่วย HUR ได้ส่งโดรนโจมตีเข้าโจมตีฐานทัพรูบิคอน โดยอาศัยความมืด ภาพจากโดรนระยะไกลแบบมุมมองบุคคลที่ 1 แสดงให้เห็นถึงโดรนอย่างน้อยหนึ่งลำพุ่งชนอาคารสองชั้น ซึ่งหน่วย HUR อ้างว่าเป็นกองบัญชาการของกองพันรูบิคอน ยังไม่ชัดเจนว่าการโจมตีครั้งนี้สร้างความเสียหายได้มากน้อยเพียงใด ซึ่งน่าจะไม่สำคัญมากนักครับ ความเสียหายที่แท้จริงตามแนวรบโปคอฟ เกิดขึ้นจากทีมรูบิคอนที่บินโดรนมุมมองบุคคลที่ 1 ระยะสั้น ซึ่งผู้บังคับหน่วยอยู่แนวหน้าไม่ได้อยู่ในแนวหลัง กองพันรูบิคอนเป็นหนึ่งในกลุ่มโดรนที่ดีที่สุดของรัสเซีย กองพันนี้ได้เริ่มการรบครั้งสำคัญในเดือนกุมภาพันธ์ ด้วยการส่งกองกำลัง FPV ไปทางเหนือของแนวรบที่ยูเครนยึดครอง รอบเมืองซุดจาในเขตเคิร์สก์ทางตะวันตกของรัสเซีย โดรนเหล่านี้ได้ทำลายรถบรรทุกของยูเครนหลายร้อยคันอย่างรวดเร็ว ตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงไปยังซุดจา และบีบให้กองทัพยูเครนต้องล่าถอย หน่วยรบพิเศษนี้ก่อตั้งขึ้นกลางปี พ.ศ. 2567 ตามคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซีย อันเดร บูเลซอฟ โดยผสมผสานการพัฒนาโดรน การฝึกอบรมผู้ปฏิบัติการ และขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หน่วยรบพิเศษนี้ปฏิบัติการอย่างน้อย 7 กองร้อย แต่ละกองร้อยมีกำลังพลราว 130 ถึง 150 นาย และคาดว่าจะมีกำลังพลผู้เชี่ยวชาญราว 5,000 ถึง 6,000 นาย ภายในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ การมีกองพันโดรนที่มีขีดความสามารถของรัสเซีย ทำให้ยูเครนต้องทำการกำจัดหน่วยรบนี้ในแนวหน้า ตามรายงานของเสนาธิการทหารบก เพียงวันเดียวในพื้นที่โปคอฟ ทหารของยูเครนสามารถกำจัดผู้ยึดครองได้ 26 ราย และผู้รุกรานอีก 64 รายได้รับบาดเจ็บ รายงานระบุครับว่า ที่หลบภัยทหารราบของศัตรู 58 แห่งในเมือง และบริเวณโดยรอบถูกทำลายหรือเสียหาย โดยรวมแล้วนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ทางโปคอฟ กองทหารรัสเซียสูญเสียไปได้แก่ทหารยึดครอง 249 นาย โดย 159 นายถูกปล่อยร่างทิ้งไว้ในสนามรบ ไม่สามารถกู้คืนได้ นอกจากนี้ยังสามารถทำลายกองบัญชาการจุดควบคุมโดรน UAV ในแนวหน้าได้ 7 จุด ยานยนต์ 26 คัน รถถัง 1 คัน และยานเกราะต่อสู้ 1 คัน การส่งกองกำลังชั้นยอดของยูเครนเข้าไปเสริม แม้จะเป็นวิธีการที่ถูกต้อง แต่ด้วยจำนวนทหารเหล่านี้มีไม่กี่ร้อยคน มีจำนวนน้อยเกินไปครับ และมีอาวุธยุทโธปกรณ์น้อยจนเกินไป ที่จะต้านทานกองทัพรัสเซียหลายพันนาย ที่กำลังเดินทางเข้าสู่โปคอฟ การป้องกันเมืองโปคอฟและมิโนฮาด ยูเครนป้องกันเมืองทั้งสองมากว่า 1 ปี หลังจากเสียเมืองแอฟดีอิฟกาเมื่อปีที่แล้ว กองกำลังรัสเซียต้องสูญเสียกำลังพลทุกๆเมตรที่เคลื่อนพล แต่ด้วยขนาดอันใหญ่โตของกองกำลังที่มีถึง 100,000 นาย หรืออาจจะมีมากกว่านั้น ฝ่ายตั้งรับยูเครนมีกำลังพลเพียงราว 20,000 นาย จะมีจำนวนมากกว่ากองกำลังยูเครนถึง 5 ต่อ 1 การต้านกำลังของฝ่ายยูเครนดำเนินมาอย่างยาวนานจนเหลือเชื่อครับว่ากองกำลังที่มีขนาดเล็กกว่าขนาดนั้น จะสามารถต้านทานกองกำลังที่มีขนาดใหญ่กว่ามาอย่างยาวนาน แนวรุกของรัสเซียต้องสูญเสียจำนวนมาก กว่าจะยึดครองเมืองได้ การส่งหน่วยรบพิเศษชั้นยอดของยูเครนเข้าไปแอดมินมองครับว่า หากเป็นการตีโต้กลับจะได้ไม่คุ้มเสีย การส่งหน่วยรบพิเศษ 425 เข้าไป ก็เพื่อจะประวิงเวลาคุ้มกันเปิดทางให้กองพลเยเกอร์ที่ 68 และกองพลยานยนต์ที่ 155 ที่ถูกโอบล้อมอยู่ในเมือง ถอยออกมาได้จากเมืองได้อย่างปลอดภัย และไปตั้งรับกันใหม่ กับแนวรับทางตอนเหนือของเมืองโปคอฟบนทุ่งโล่ง แต่อย่างไรก็ตามครับ แนวหน้าในเมืองมีโนฮาดยังคงยืนยันว่าจะไม่ถอยออกจากเมือง ซึ่งเหลือเส้นทางในการถอยความกว้างเพียง 3 กิโลเมตร นั่นจึงทำให้กองพลอาซอบ พยายามหักก้ามปูในทิศทางโดบรอปิลเลีย โดยเริ่มมีการรุกกลับในทิศทางนี้แล้วครับ โดยเสนาธิการทหารบกรายงานครับว่า ตลอดวันที่ผ่านมา หน่วยจู่โจมของยูเครนได้รุกคืบจากระยะ 100 เมตร เป็น 700 เมตร ในทิศทางที่กำหนด นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน ได้มีการปลดปล่อยพื้นที่ไปแล้ว 188.9 ตารางกิโลเมตร และได้กวาดล้างกลุ่มก่อวินาศกรรม และลาดตระเวนของศัตรูไปแล้ว 249.9 ตารางกิโลเมตร เสนาธิการทหารบกรายงาน และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ